วันนี้กับ 5 โรคอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรามีระดับกรดยูริกในเลือดสูงนะคะ ใครที่กำลังกังวลว่าเอ๊ะระดับกรดยูริกในเลือดของเราเนี่ยสูงเกินไปหรือเปล่า เสี่ยงต่อโรคเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ 5 โรคที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าสมมุติว่าเรามีกรดยูริกในเลือดสูงนะคะ อันดับแรกเลยหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกรดยูริกเนี่ยเราจะทราบได้ยังไงว่าสูงหรือไม่สูงนะคะ ทราบได้ด้วยการไปเจาะเลือดนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ระดับกรดยูริกในเลือดของเราเนี่ยมากกว่า 6.5 นะคะ อันนี้จะเป็นตัวบอกว่ามันเริ่มสูงผิดปกติแล้ว ซึ่งเป็นที่มาของ 5 โรคที่พี่การจะเล่าให้ฟังนะคะ มีโรคอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โรคที่1นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีกรดยูริกสูงนะ ก็คือโรคเกาต์นั่นเองนะคะ หลายๆคนเริ่มจะอ๋อแล้วว่าใช่โรคเกาต์นี่เอง เมื่อไหร่ที่ระดับกรดยูริกของเราเนี่ยมากกว่า 6.5 นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยที่จะเกิดโรคเกาต์นะคะ ซึ่งในเรื่องของโรคเกาต์เนี่ยบางคนถ้าไม่ได้เจาะเลือดนะ อาการของโรคเกาต์เบื้องต้นที่พี่การอยากให้พวกเราสังเกตนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดตามข้อนะคะ ซึ่งข้อแรกที่จะปวดก็คือข้อนิ้วโป้งเท้านั่นเองนะคะ ให้พวกเราสังเกตนะ อยู่ดีๆ เอ๊ะทำไมปวดข้อนิ้วโป้งเท้านะคะ มีอาการปวดบวมแดงร้อนนะคะ ลองสัมผัสดูแล้วจะรู้สึกว่าร้อนผิดปกติ บวมแดงผิดปกติอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีอาการเหล่านี้นะ โดยเฉพาะหลังจากที่เราเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ หรือว่าไปทานเนื้อสัตว์เยอะๆ อย่างเช่นไปทานบุฟเฟ่มาอะไรอย่างนี้นะคะ ใครมีอาการปวดบวมแดงร้อนหลังจากทานของเหล่านี้เข้าไปนะคะ อันนี้มีความเสี่ยงมากๆเลยที่เราอาจจะเป็นเกาต์หรือมีระดับกรดยูริกในเลือดที่สูงผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นให้พาตัวเองไปตรวจเช็คสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อความปลอดภัยโรคที่2นะคะที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรามีระดับกรดยูริกในเลือดที่สูงผิดปกตินะคะ ก็คือโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่หลายๆคนไม่อยากจะมีนะคะ เพราะว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะนำมาซึ่งอีกหลายๆโรคตามมานะคะ อย่างเช่นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ ไตวายไตเสื่อมไตวายเรื้อรังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครปล่อยให้ระดับกรดยูริกในเลือดเนี่ยสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะ คุณเสี่ยงที่จะได้อีกโรคหนึ่งตามมาก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะคะ โรคที่3นะคะที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าสมมุติว่าเรามีระดับกรดยูริกในเลือดสูงนะคะ ก็คือโรคเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ เนื่องจากเวลาที่เรามีกรดยูริกในเลือดสูงเนี่ยในส่วนของกรดยูริกเนี่ยลักษณะของมันก็คือจะเป็นผลึกรูปเข็มนะคะทุกคน นะคะจะเป็นผลึกรูปเข็มที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดและเจ้ารูปเข็มนี้แหละเวลาที่มันไปแบบว่าลอยไปตามกระแสเลือดเนี่ยก็จะไปอาจจะไปเกี่ยวไปข่วนกับผนังหลอดเลือดและเป็นรอยแผลของบริเวณหลอดเลือดนะคะหลังจากนั้นร่างกายจะมีระบบซ่อมแซมหลอดเลือดก็คือจะเอาเกล็ดเลือดเนี่ยมาปิดทับบริเวณรอยถลอกของเส้นเลือดนะคะซึ่งเวลาที่มีการปิดทับอยู่นานๆนะคะเรียกว่าพลักนั่นเองนะผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยพลักนี้เกิดแตกขึ้นมาอันนี้แหละจะเกิดลิ่มเลือดขึ้นมานะคะซึ่งลิ่มเลือดนี้ถ้าสมมติว่าไปอุดตันเส้นเลือดหัวใจก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดลิ่มเลือดตัวนี้ลอยไปอุดที่เส้นเลือดสมองอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะยูริกอันตรายมากๆเลยมีผลกับโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดด้วยนะคะและถัดมาโรคที่ 4 ที่คุณอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะถ้าหากว่ามีระดับกรดยูริกในเลือดสูงนะก็คือนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากที่สุดเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีกรดยูริกสูงเนี่ยเจ้ากรดยูริกนี้เมื่อรวมตัวกันเยอะๆและสูงเป็นระยะเวลานานๆจะรวมตัวกันเป็นผลึกนิ่วนะคะอยู่ในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะอาจจะอยู่ในเนื้อไตอาจจะอยู่ในท่อไตนะคะซึ่งอันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะซึ่งเมื่อไหร่ที่แบบว่าเกิดผลึกนิ่วในท่อไตหรือในเนื้อไตจะทำให้ไตบวมนะคะมีการอุดตันในระบบท่อไตก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมตามมาได้นะคะอันตรายมากๆเลยเพราะฉะนั้นให้ไปเช็คระดับกรดยูริกในเลือดของตัวเองใครที่มีระดับกรดยูริกสูงๆอย่านิ่งนอนใจนะคะต้องปรับในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะการดื่มน้ำเยอะๆนะคะอันนี้ก็จะช่วยลดกรดยูริกในเลือดของคุณได้นะคะโรคสุดท้ายโรคที่5นะคะที่จะตามมาถ้าหากว่าคุณมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงนะคะก็คือภาวะโรคไตเรื้อรังนั่นเองนะคะโรคไตเรื้อรังตะกี้จากที่พี่การบอกนะคะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีกรดยูริกในเลือดเนี่ยสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะคะมันจะทำให้เกิดผลึกนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนั่นแหละคือสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะเพราะผลึกนิ่วนี้จะไปอุดตันนะคะจะทำให้ไตบวมเมื่อไหร่ที่ไตบวมไตเสียหน้าที่เกิดภาวะไตวายเรื้อรังตามมาได้นะคะและที่ร้ายแรงไปมากกว่านั้นนะอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะครบจบลงไปแล้วนะคะกับ5โรคที่อาจจะเกิดตามมาได้ถ้าหากว่าเรามีระดับกรดยูริกในเลือดที่สูงนะคะหลังจากนี้หลายๆคนก็ถามว่าแล้วจะทำยังไงที่จะให้มันลดลงนะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการลดกรดยูริกในเลือดนะหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปอาหารที่ไปกระตุ้นระดับกรดยูริกในเลือดของเราก็คืออาหารที่มีพิวรีนสูงนั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของอาหารทะเลที่มีไอโอดีนสูงนะคะถ้าใครที่มีกรดยูริกสูงอยู่แล้วอาหารทะเล พยายามเลี่ยงพยายามลดสักนิดนึงนะคะ เครื่องในต่างๆนะคะ น้ำซุปที่เกิดจากการต้มกระดูกหรือว่าเคี่ยวกระดูกต่างๆ อันนี้ก็ทำให้กรดยูริกสูงได้เช่นเดียวกันนะคะ และสาเหตุที่ 2 ที่ทำให้กรดยูริกสูงนะคะ ก็คือดื่มน้ำน้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอใน 1 วันเนี่ยไปเพิ่มปริมาณน้ำดื่มในแต่ละวันนะคะ ให้ได้สักประมาณ 2.5-3 ลิตร อันนี้ก็จะช่วยลดกรดยูริกในเลือดลงมาได้นะคะ อันที่ 3 นะคะก็คือในส่วนของของหวานต่างๆนะคะ เครื่องดื่มรสหวานผลไม้รสหวานขนมหวานต่างๆ อะไรทุกอย่างที่หวานจะเป็นตัวเพิ่มกรดยูริกในเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามควบคุม 3 อย่างนี้นะคะ แล้วคุณจะสามารถลด 5 โรคที่พี่การบอกได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และถ้าหากว่าใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่การจะมาตอบให้ในทุกๆคำถามนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ